สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายฤดูกาลนะครับทัพเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้วันนี้บุกมาชนะฟูแล่มด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับจากประตูของกุนโดกันในครึ่งแรกและฮาแลนด์มายิงปิดเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทำให้ทัพเรือใบสีฟ้าวันนี้ก็ถือว่าตาม job ตัวเองนะครับเก็บสามแต้มได้การันตีการได้ top five เพื่อไปแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จนะครับในส่วนของรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่สเปซตัวจริงกันก่อนฝั่งฟูแล่มวันนี้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเลโน่กลางกองหลังสี่คนมีกูเอนกาจับคู่แอนเดอร์เซนซ้ายโรบินสันขวาเตเต้กองกลางสามคนลูกิชจับคู่แคนนี่กลางรุกอันเดสเปเรล่าปีกซ้ายอาดาม่าปีกขวาวิลสันส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นราอูนะครับถือว่าค่อนข้าง full team เลยสำหรับมาโกซิลวานะครับไม่มีการ rotation เพื่อแบบสลับสำรองลงมาเล่นเพื่อปิดท้ายแล้วดูอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านด้วยซิลวาก็อยากจะเน้นๆหน่อยในการที่มีหนึ่งแต้มในการเสมอแบบทีมใหญ่ซิตี้หรือว่าหวังถึงสามเลยด้วยซ้ำไปสำหรับเกมวันนี้ของเจ้าบ้านนะครับส่วนซิตี้เนี่ยก็มาระบบเดียวกันเลยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเอเดสันนะครับหลังสี่คนดีอาร์สคู่กันจี้ซ้ายกวาดิโอขวานูเนสกองกลางสามคนมินิโคจับคู่เบนาโดนะครับกลางรุกกุนโดกันปีกซ้ายโดกูปีกขวามามูสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นฮาแลนด์นะครับวันนี้เนี่ยซิตี้ก็ต้องบอกว่ามาในสภาพความความพร้อมที่ค่อนข้างดีไม่แพ้ฟูแล่มเลยนะครับถ้าขาดหลักๆเนี่ยก็คนเดียวมาเตียวโควาซิชนะครับไปโดนใบแดงมา ในเกมลีกล่าสุดที่เจอบอลหมัดนะครับทำให้วันนี้ก็โดนแบนไป ก็ ตรงโควาซิชที่โดนแบนเนี่ยก็เป็นนิโก้กอนซาเลสนะครับที่ซื้อมาตอนมกราไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยก็ได้ลงวันนี้เลยนะครับหลังที่ มีบทเรียนมาแล้วนะครับว่า เอฟ เอ ครับเนี่ยจัดตัวค่อนข้างประหลาดประหลาดหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้กลับมาเป็นชุดที่ปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นไม่มีกลางรับวันนี้ก็มีนะครับนิโก้กอนซาเลสเนี่ยแหละลงภาพรวมเสร็จตัวจริงทั้งสองทีมก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับทีนี้เราก็มาดูที่รูปเกมกันเลยดีกว่านะครับเปิดมาเริ่มเกมเลยถือว่าเป็นเกมที่ซิตี้เนี่ยก็เข้าสู่เกมตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะครับครองบอลขึงเกมรุกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตอนแรกนะก็คิดว่าจะมาสูสีหรือเปล่านะครับเพราะว่าฟูแล่มเนี่ยก็เป็นทีมที่ค่อนข้างมีระบบระเบียบเล่นในบ้านได้ค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะครับแต่กลายเป็นว่าซิตี้ก็มาด้วยมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมนะครับมาขึงได้ดีเลยก็มาจากความผิดพลาด ผิดหวังใน เอฟ เอ ด้วยนะครับก็มีส่วนที่ทำให้วันนี้ต้องเน้นมากขึ้นนะครับก็เริ่มต้นเกมมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ก็แดนสุดท้ายยังเข้าพื้นที่สังหารไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะฟูแล่มก็อย่างที่บอกไปว่าทีมเกมรับแน่นเป็นส่งนะครับแต่ก็จะบอกว่า ในที่สุดนะครับพวกเขาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งไม่นานมากนะครับแต่ก็เจาะตะข่ายได้สำเร็จนาทีที่ยี่สิบนะครับจากจังหวะที่บิวอัพจากหลังบ้านนะครับออกทางฝั่งขวามามาเตอุสนูเนสนะครับนูเนสเบียดชนะอูเอนกานะครับในจังหวะนี้ ทำให้ก็หลุดมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ยิงจนได้นะครับเลโน่เนี่ยต้องออกแรงเซฟเลยจังหวะนี้นะครับก็แต่ก็เซฟได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันโดนปลายมือเขานะครับปลิ้นๆไปซึ่งบอลไปเข้าทางกุนโดกันนะครับที่เป็นประเภทที่หาช่องในกรอบเขตโทษไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาเพื่อทำประตูได้ดีอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้ก็ อยู่ในจังหวะที่เขามีลุ้นยิงลูกบอลพอดีนะครับแต่ก็บอลลอยอยู่สูงๆนะครับก็ไม่รู้จะมายังท่าไหนดีนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ไหวพริบดีมากนะครับตัดสินใจตีลังกายิงเข้าไปเลยนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่เป็นกุนดูกันเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับในลักษณะยิงแบบนี้เนี่ยต้องเจ้าตัวจริงๆนะครับทำให้ซิตี้เนี่ยก็เล่นง่ายเลยนะครับออกนำจากตรงนี้ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้มันคลายความกดดันต่างๆไปได้พอสมควรเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับคือมันผ่อนคลายจริงฟูแล่มเนี่ยพอโดน หนึ่งศูนย์ ไปแล้วเกมก็เริ่มที่จะฟื้นมาบ้างนะครับโดย เริ่มสวนกลับได้ได้แบบเข้าได้เข้าเข็มมากขึ้นนะครับมีฝั่งอาดาม่าตาเร่ก็ใช้ความเร็วทางฝั่งซ้ายนะครับลากลากตามสไตล์นะครับหรือว่าไปลาอูเนี่ยก็เริ่มพักบอลได้แล้วนะครับส่วนถ้าพูดถึงครึ่งแรกเนี่ยพอเริ่มแบบ สวนกลับได้เนี่ยคนที่ยิงได้ลุ้นที่สุดเนี่ยจะเป็นแฮร์รี่วิลสันนะครับที่อยู่ทางฝั่งขวาเนี่ยมีโอกาสได้จบสกอร์สองทีนะครับซึ่งทั้งสองทีที่เขาได้จบเนี่ยเอเดสันต้องออกแรงเซฟหนักๆทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นสองเซฟที่สำคัญเลยของเอเดสันในช่วงครึ่งเวลาแรกไปนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับซิตี้นะถ้าพูดถึงโอกาสที่ทำให้เรโน่ต้องออกแรงบ้างเนี่ยก็มีแค่จังหวะของนิโก้ที่ยิงไกลเข้าไปนะครับแต่ก็ไม่ผ่านมือของเรโน่นะครับนอกนั้นเนี่ยก็ถึงถือว่าโอกาสไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับสำหรับซิตี้ครองบอลได้จริงแต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ง่ายนะครับเลยจบครึ่งแรกไปได้ความยอดเยี่ยมของกุนโดกันนะครับที่อยู่ถูกที่ถูกเวลายิงลูกนี้เข้าไปได้นะครับทำให้เนี่ยจบครึ่งแรกไปที่ซิตี้นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับเกมก็ยังลักษณะคล้ายๆเดิมอยู่คือซิตี้ครองบอลจริงแต่มันเต็มไปด้วยความกดดันแล้วนะครับในด้วยช่องห่างที่มันห่างแค่สกอร์เดียวนะครับคือเท่าที่สังเกตนะคือพวกเขาช่วงท้ายฤดูกาล เจ็ดแปด นัดหลังในลีกเนี่ยเขาจะเล่นสไตล์ประมาณนี้เลยนะครับคือถ้านำได้แล้วปุ๊บเนี่ย จะพยายามเล่นรัดกุมมากขึ้นไม่บุ่มบ่ามในเกมรุกนะครับเพื่อที่จะเน้นผลให้ชัวร์นะครับจะเป็นสไตล์ซิตี้แบบอ่ะที่ติดเครื่องมาในช่วงอ่ะถ้าจำได้ประมาณอ่ะอย่างฤดูยกตัวอย่างเป็น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับฤดูนั้นเนี่ยที่ซิตี้ออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วก็มาติดเครื่องกลางๆฤดูกาลที่มีช่วง สิบเอ็ด เกมติดถ้าจำไม่ผิดชนะติดติดกันเลยนะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ซิตี้ก็ run clean sheet ได้รัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ซิตี้ก็จะเล่นกลับไปเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งเหมือนท้ายฤดูกาลนี้นะครับที่พวกเขาเนี่ยจะเล่นเน้นผลมากขึ้นเพราะว่าต้องบอกว่าสภาพซิตี้เนี่ยไม่ใช่ full สมประกอบเหมือนกับยุคที่ peak ๆเป็น treble แชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทุกอย่างองค์ประกอบมันดีไปหมดยุคเนี้ยคือปีนี้ก็ต้องอย่างที่เรารู้กันว่าตั้งแต่โรดี้เจ็บไปตัวปีกกีลิตโฟเดนไม่ได้อยู่ในฟอร์มเดิมรวมถึงอาการบาดเจ็บเล่นงานด้วยอะไรเงี้ยพอเป็นโดกูเป็นซาวินโยสลับกันลงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้คุณภาพเท่าเดิมแล้วพอเสียบอลในแดนรุกได้บ่อยอย่างเงี้ยนะครับ โรดี้ก็ไม่มีอยู่ให้ตัดเกมแล้วทำให้เกมรับก็ไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับมันเลยเป็นจุดที่ทำให้เขาเนี่ยก็เล่นเพื่อรัดกุมมากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็แลกมากับความเสียวที่มันพร้อมที่จะเหมือนจะโดนตลอดเวลานะครับฟูแล่มเนี่ยก็ยังคงเกมดีอยู่นะครับ พอนั่นแหละครับ คือมันเป็นครึ่งที่ต้องบอกว่าอึดอัดพอสมควรเลยสำหรับซิตี้ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับการเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป๊ปไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรมากมายด้วยนะครับ คือเล่นยื้อไปเลยตามสไตล์เขาเลยนะครับส่วนทางฟูแล่มเนี่ยก็พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงของเกมก็ส่งพวกยูโวบี้สมิธโลเพื่อ ลงมาเสริมเกมรุกเป็นมิติใหม่ๆลงมาบ้างนะครับมันก็ ถือว่าพวกเขาเนี่ยขึงได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ ถ้าพูดถึงโอกาสที่เอเดสันได้เซฟจริงจังเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับจะเป็นลูกยิงเสียวออกหลุดเสาเลยคานอะไรไปซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งจะมีราอูอะไรแบบเงี้ยผัดกันมาจบสกอร์นะครับแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ซึ่งไปไปมาๆเนี่ยคือผมมองว่าฟูแล่มมีโอกาสตีเสมอ ควรได้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับนาทีที่เจ็ดสิบสองเนี่ย ซาชาลูกิตนะครับ คือไปทำฟาวล์กุนโดกันนะครับในกรอบเขตโทษจากบอลที่ขึ้นมาทางฝั่งซ้ายของซิตี้ถ้าจำไม่ผิดโดกูนะครับจ่ายเข้าในมาให้แล้วตรงเนี้ย ลูกิตไปเสียเหลี่ยมไปฟาวล์กุนโดกันเสียจุดโทษซะงั้นเลยนะครับกลายเป็นว่าโมเมนตัมที่กำลังทำมาฟูแล่มเนี่ยกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเลยเหมือนจะได้ประตูตีเสมอก็ต้องมาพังลงตรงนี้นะครับกับการเสียจุดโทษแล้วก็คนที่รับหน้าที่สังหารเนี่ยไม่เหมือนใน เอฟ เอ คัพแล้วนะครับที่มามูดเป็นคนยิงจุดโทษวันนี้ฮาแลนด์นะครับเป็นคนยิงเองเลยนะครับซึ่งก็ไม่พลาดนะครับถือว่ายิงด้วยความแน่นอนเลยไปทางซ้ายมือของตัวเองนะครับทำให้สกอร์เนี่ยฉีกออกไปเป็นศูนย์ประตูต่อสองนะครับเหมือนว่าเป็นลูกปิดเกมในวันนี้เลยก็ว่าได้พอเป็นช่องห่างสองสกอร์เนี่ยมันก็แบบอ่ะถอนหายใจโล่งๆได้เนอะไปแบบหลายเปาะเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างการันตีแล้วนะครับว่าลูกนี้เนี่ยทำให้พวกเขา ติดอยู่ใน top five แน่นอนนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็เป๊ปเปลี่ยน ก็ซาวินโยลงแทนโดกูนะครับเพื่อ เติมความสดแล้วก็มิติใหม่ๆนะครับเพราะว่าโดกูเนี่ย อ่ะต้องยอมรับว่าอ่ะพอยิงมีส่วนลูกนี้จริงแต่ในภาพรวมทั้งเกมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็ยังคงเป็นโดกูที่ ยังแบบประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเหมือนเดิมแล้วก็จะมีความจี๊ดจ๊าดหวือหวาอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับดังนั้นก็ส่งพวกโฟเดนเอเชเวลี่เดอบรอยลงมาเพื่อเผาเวลาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าซิตี้เอาสกอร์นี้อยู่นะครับโดยเอเดสันเนี่ยมีโอกาสเซฟเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากลูกยิงของแซนเดอร์เบอร์เก้อีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะบอกว่าวันนี้เอเดสันก็เหนียวเหมือนกันนะครับจะว่างั้นก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้มีสามเซฟปกตินะถ้าโดนสวนกลับมาของทางซิตี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเสียอย่างน้อยหนึ่งประตูแต่วันนี้เจ้าตัวก็ดันมาเหนียวถูกวันซะอีกนะครับก็เลยเนี่ยเป็นจุดที่ perfect day สำหรับซิตี้นะครับแม้ว่ารูปเกมมันจะไม่ได้ perfect มากเดินหน้าฆ่ามันเหมือนกับที่ perfect ของซิตี้ สองสาม ปีหลังนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ตามเป้าได้ในปีนี้ ก็จบด้วยสามแต้มไปได้สำเร็จนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลที่เปลี่ยนเป้าจากตอนแรกลุ้นแชมป์เป็น top four top five เนี่ยก็โอเคถือว่าปิดไปได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสรุปวันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเกมที่โอเคปิด job ได้ดีนะครับตามมาตรฐานซิตี้เลย แต่อาจจะไม่ได้เป็นฟอร์มการเล่นที่แบบ เดินหน้าฆ่ามันก็จริงแต่ผมว่าสุดท้ายมันตาม job นะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคตามแผนไปนะครับวันนี้ผมว่ารับอยู่ในมาตรฐานที่รับได้นะครับสำหรับซิตี้ โดยถ้ามาส่องในรายละเอียดสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยวันนี้ก็ พูดถึงคนที่โอโดดเด่นเนี่ยผมจะให้เครดิตเป็นเอเดสันหนักๆนะครับเพราะว่า เซฟค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปกติไปพอสมควรนะครับก็เลยให้เขานะครับหลักๆเลย ส่วนในแผงเกมรับผมก็คิดว่าทำตามหน้าที่กันโดยรวมได้โอเคตามมาตรฐานนะครับวันนี้ไม่ค่อยเหวอกันเท่าไหร่นะครับ ควาดิโออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับนูเนสวันนี้ก็ออกไปทางเล่นดีด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย นูเนสจะมีปัญหาในเกมรับวันนี้เล่นค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับบวกกับว่า ลูกที่ได้ประตูแรกกดล็อกมาเนี่ยก็ ต้องชื่นชมเขานะครับว่าการเอาบอลตะลุยขึ้นไปยิงเนี่ยก็มาจากเขาด้วยนะครับวันนี้ตัวรวมเกมรับผมว่า ดีกว่ามาตรฐานที่เป็นมาในฤดูกาลนี้โดยรวมด้วยซ้ำไปนะครับเป็นประมาณนี้ในเกมรับส่วนตรงกลางก็ถือว่าตามหน้าที่ได้ดีนะครับถ้าพูดถึงคนเด่นเนี่ยผมให้ทางกุนโดกันนะครับที่วันนี้รับบทเป็นเบอร์สิบเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้มีส่วนร่วมทั้งสองประตูนะครับถ้าแบบ ในแผงหลังเอเดสันจะเด่นตรงกลางก็ให้กุนโดกันเนี่ยแหละครับถ้าให้เป็น man of the match ผมว่ากุนโดกันได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่า หนึ่งประตูแล้วก็เรียกหนึ่งจุดโทษนะครับผมว่ามันค่อนข้างสำคัญในเกมวันนี้เลยกับรูปเกมที่มันตึงๆแบบนี้นะครับกุนโดกันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าแบบเวลาหน้าสิวหน้าขวานเนี่ยไม่ว่าเขาจะ ทีมจะอยู่ในสถานการณ์ยังไงเขาพร้อมโผล่มาเสมอนะครับอย่างปีที่ได้แชมป์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ตามเหมือนกันนะครับที่กุนโดกันโดนวิลล่านำไปสองลูกแล้วก็โผล่มายิงตูมๆหายเลยแซง สามสอง ดื้อๆ อ่ะลักษณะทำให้ชวนคิดถึงวันนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้อาจจะไม่ได้พีคเท่าวันนั้นแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละ ยังได้ความเก่าตรงจุดนี้ของเจ้าตัวไปนะครับวันนี้ก็ยอดเยี่ยมนะครับส่วนตรงกลางคู่กันเนี่ยก็ผมว่าในแง่การครองบอลได้ดีนะครับแต่ในแง่ของการสร้างสรรค์จะให้เท่าโรดรี้อะไรอย่างเงี้ยนิโก้ก็ยังต้องอัพตัวเองขึ้นไปอีกนะครับแบร์นาโดวันนี้ก็ทรงๆยังไม่ได้แบบสุดเหมือนกับตอนที่เขาพีคๆขนาดนั้นนะครับ ส่วนในสามตัวบนนะครับวันนี้ผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นจุดที่อาจจะดูจืดๆหน่อยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยวันเนี้ยเกมมันง่ายเพราะกุนโดกันเลยส่วนใหญ่ โดกูก็อย่างที่พูดไปสักครู่แล้วว่าประมาณได้ประมาณเนี้ยนะครับว่าประสิทธิภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนมามูดนะวันนี้ยืนทางขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่างที่เหมือนกับว่าเคยยืนมาแล้วหนึ่งเกมถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็นวันที่เจอวูฟหรือเลสเตอร์สักเกมอะที่มันเขายืนลักษณะปีกขวาแบบนี้นะครับผมก็มองว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาดูจะโอเคเท่าไหร่กับตรงนี้นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะทรงๆแล้วออกมาทางแย่ด้วยซ้ำไปนะครับพอมายืนตรงนี้เนี่ย ผมว่ามามูดจะดีนะคือเป็นหน้าต่ำนะครับหรือว่าจะเป็นปีกซ้ายโอเคอยู่นะครับแต่พอปีกขวาเนี่ยผมว่าไม่ใช่บทบาทที่เขาเล่นดีเลยนะครับวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าธรรมดาไปเลยนะครับส่วนทางฮาแลนด์นี่วันนี้ก็ยังดูเฉยๆอยู่นะครับ เพราะว่าบอลไม่ค่อยมีการประสานงานที่ยอดเยี่ยมในแดนบนเท่าไหร่นะครับฮาแลนด์ช่วงหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ไปว่ากันใหม่ฤดูกาลหน้านะครับเดี๋ยวมี pre-season มีคลับเวิลด์คัพมาให้ลองทีมอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีการเล่นประสอดประสานงานกันได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็การเสริมทัพที่น่าจะมีเพิ่มเติมอีกด้วยในช่วงตลาดหน้าร้อนที่จะถึงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นมานะครับวันนี้ก็อย่างน้อยได้ความมั่นใจในแง่ของการยิงจุดโทษไปนะครับปิดท้ายฤดูกาล ก็ยังดีนะครับจุดนี้แต่จุดอื่นวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันที่ฮาแลนด์ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนะครับ อ่ะภาพรวมซิตี้ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนทางฝั่งฟูแล่มนะครับ ก็มัดรวมเลยแล้วกันนะครับขอไม่ขอลงรายละเอียดอะไรมากนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปถือว่าเป็นวันที่ฟูแล่มเนี่ยทีมก็แสดงความเป็นฤดูกาลนี้ของพวกเขาได้แบบ ค่อนข้างกับใช่เลยนะครับเพราะว่าฟูแล่มเนี่ยจะเป็นทีมที่มักจะเล่นได้ดีลักษณะประมาณนี้นะครับ วันไหนที่แบบไม่คาดคิดว่าจะชนะก็มักจะชนะนะครับอย่างวันนี้เล่นดีน่าจะกลับมาได้ก็ไม่กลับมานะครับฟูแล่มมันก็เป็นทีมที่ลักษณะแบบนี้นะครับมันเลยไม่แปลกใจเลยที่ปีนี้เขาจะจบอยู่ที่ตรงกลางพอดีเลยของพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่ามันครึ่งๆกลางๆไปหมดนะครับจบที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนโดยมีห้าสิบสี่คะแนนแล้วก็ประตูได้เสียเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่ามันครึ่งๆกลางๆเหลือเกินนะครับบวกลบแล้วได้ศูนย์พอดีเลยนะครับสำหรับฟูแล่ม ก็ถือว่าเป็นปีที่อ่ะอย่างน้อยก็ไม่ต้องหนีตกชั้นนะครับอยู่รอดได้นะครับแต่ถ้าสมมติอยากจะยกระดับเนี่ยก็ต้องมีความที่แน่นอนกว่านี้นะครับสำหรับที่ลูกทีมของมาโกซิลวานะครับเพราะว่ามันมีความไม่เสถียรอยู่สำหรับทีมพวกเขานะครับ ฟูแล่มก็เป็นประมาณนี้ไป ส่วนทิ้งท้ายของซิตี้ไปแล้วกันนะครับก็ การชนะวันนี้ก็ทำให้พวกเขาจบที่สามของตารางนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับตามเป้าไปแม้ว่าจะผิดเป้าจากต้นฤดูที่ลุ้นแชมป์ก็ตามนะครับแต่จบได้ตรงนี้ถือว่า top five ตามเป้าที่ไปแชมเปี้ยนลีกที่เปลี่ยนมาจากกลางฤดูกาลเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับวันนี้ผลการแข่งขันคู่อื่นก็เป็นใจด้วยนะครับเชลซีชนะจริงแต่แต้มที่สะสมมาก่อนนะซิตี้ดีกว่าก็เลยได้ตรงนี้ไปนะครับส่วนทางนิวคาสเซิลกับวิลล่าเนี่ย เป็นวันที่พวกเขาดันไม่ดีซะอีกนะครับไปแพ้ทั้งคู่เลยนะครับทำให้จากตอนแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะมีลุ้นเบียดกับซิตี้สนุกนะครับกลายว่าเนี่ยไปพลาดกันเองหมดเลยซิตี้ก็เลยขึ้นมาถึงที่สามได้ในท้ายฤดูกาลที่สุดนี้นะครับ ก็ ถือว่าอ่ะครบถ้วนนะครับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับแฟนซิตี้ก็อ่ะว่ากันใหม่ปีหน้านะครับเดี๋ยวดูกันว่าเสริมตลาดเข้ามาใหม่เนี่ยทำให้พวกเขากลับมาลุ้นแชมป์ได้เลยในปีหน้าหรือเปล่านะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าด้วยความเป็นซิตี้กลับมาแน่นอนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนผมก็เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับปีนี้ผมก็ดูสองจอไปด้วยก็ฉลองแชมป์กันไปเรียบร้อยนะครับชื่นมื่นไปปีนี้ก็ขอเป็นทีมของลิเวอร์พูลบ้างแล้วกันนะครับปีหน้ามาว่ากันใหม่นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนคลิปวันนี้ก็คิดว่าขอจบเป็นที่มานี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาจนถึงนี้นะครับแล้วก็ชอบคลิปแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันมาไม่ว่าจะส่วนไหนของฤดูกาลก็ตามจนถึงตอนจบของปีนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ด้วยนะครับเมื่อไม่เห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันในท้ายฤดูกาลนี้ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ